สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่างกิ่งร้าน Smile IT Service นะคะ วันนี้มี notebook Acer ตัวนี้ Aspire สามนะคะ ตัวเครื่องเนี่ย มาในการที่เปิดไม่ติดนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาเช็คอาการเบื้องต้นให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าเราจะเช็คอาการเบื้องต้นว่าเครื่องเนี่ย เป็นที่ตัวเมนบอร์ดหรือว่าเป็นที่ส่วนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก เราจะ test ดูก่อนนะคะว่า อะแดปเตอร์เนี่ยเสียไหมนะคะ เราก็เสียบไฟที่อะแดปเตอร์นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ลองเสียบที่เครื่องดูว่า สถานะไฟขึ้นไหมนะคะ เครื่องนี้สถานะไฟแบตขึ้นนะคะ อันนี้ชาร์จไฟเข้า แต่ว่าลองเดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูว่าเปิดติดไหม เปิดไม่ติดเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะถอดตัวสายชาร์จแบตออกแล้วลองแกะดูเครื่องด้านหลังนะคะ ว่าเป็นที่ อะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะคะ รุ่น notebook Acer นะคะ จะใช้เป็นไขควงสี่แฉกนะคะ ไขควงสี่แฉก เดี๋ยวเรามาไขน็อตส่วนของฮาร์ดดิสก์ออกก่อนเลย เปิดออกมาแล้วนะคะ เราก็ทำการไขน็อต ของฮาร์ดดิสก์ออกนะคะ ถอดฮาร์ดดิสก์มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ลองเสียบ ลองเสียบสายชาร์จแบตอีกรอบนึงนะคะ ตัวเครื่องก็ยังเปิดไม่ติดนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ถอด แล้วก็มาถอดสล็อตแรมนะคะออก แล้วก็เริ่มไขน็อตฝาหลังออกทั้งหมดเลยนะคะ หลังจากไขน็อตหมดแล้วนะคะ เราก็ใช้ blue stick นะคะ ในการแซะ ให้ตัว body ออกนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะฝา body ด้านหลังออกนะคะ เราใช้ blue stick ขยับเข้าไปด้านในอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้ว เราก็หักขึ้น แล้วก็ดัน blue stick เข้าไปข้างหน้านะคะ เดี๋ยวลอง ดันอย่างนี้เลย ถ้ามันหลุดออกนะคะ มันจะดังแปะออกเลยนะคะ ด้านข้าง เหมือนมันจะมีสล็อตที่ติดกับตัว body ด้านหลังนะคะ ถ้าเราไม่ถนัดเราก็หมุน หมุนตัวเครื่องให้ ทำด้านที่เราถนัดนะคะ เปิดออกมาแล้วนะคะ ด้านในของ notebook Acer Aspire สาม นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะถอดขั้วแบตเตอรี่ออกก่อนนะคะ ถอดขั้วแบตเตอรี่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา test อีกทีหนึ่งว่าเครื่องเนี่ย เปิดติดไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะเสียบสายชาร์จอีกรอบนึง แล้วก็ลองเปิด เครื่องอีกรอบนึงนะคะ อันนี้เราต้องเปิดแบบระมัดระวังนะคะ เนื่องจาก เราถอดไขน็อต ยึดฝาหลังออกนะคะ แล้วน็อตตรง บานพับจอเนี่ยมันจะมีสอง สอง สองที่ แล้วสอง สองข้างเนี่ย เวลาเราพับจอขึ้นเนี่ยนะคะ เราต้องระมัดระวังเนื่องจาก เรา ได้ไขน็อตฝาหลังออก หรือไม่เราก็ไขน็อตเหมือนไปบังคับไม่ให้ body มันแตกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราค่อยๆง้างจอขึ้นมา เพื่อลองเปิด test ดูนะคะ แล้วก็เราถอดแบตเตอรี่แล้วนะคะ เราก็ทำการเสียบสายชาร์จเข้าไป เพื่อ test ว่าตัวเครื่องเปิดติดไหมนะคะ เราถอดแบตเตอรี่แล้ว แต่ตัวเครื่องก็ยังเปิดไม่ติดนะคะ อันนี้ก็สันนิษฐานได้ว่าน่าจะเป็นที่ตัวเมนบอร์ดของตัวเครื่องนะคะ อาจจะเกิดการช็อตหรือไม่ก็ลูกค้าอาจจะใช้งานแล้วลืมปิดเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะทำให้ตัวเมนบอร์ดเนี่ยช็อตได้ ซึ่งอาการแบบนี้นะคะ เราก็จะไปทำการ ซ่อมที่ชุดไฟเมนบอร์ดอีกทีนึงนะคะ วันนี้ช่างกิ่งนะคะ ก็ขอฝากร้าน Smile IT Service ด้วยนะคะ ร้านจะมีอยู่ สามสาขานะคะ มีสาขาเมกะบางนา เทอร์มินอลอโศก แล้วก็ยูเนียนมอลล์ลาดพร้าวนะคะ ใครนะคะที่มีอาการเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันนะคะ ก็สามารถที่จะเอาเครื่องเนี่ยมาให้ทางร้าน เช็คอาการเบื้องต้นให้ได้นะคะ ก่อนที่จะซ่อมหรือว่าลูกค้าอยากจะ อยากรู้ว่ามันเป็นที่อะไรอย่างเช่น อาจจะเป็นที่แบตเตอรี่ หรืออาจจะเป็นที่ชุดไฟเมนบอร์ดที่เราได้เช็คอาการเบื้องต้นให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ วันนี้ช่างกิ่งก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ